สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิวชุดนอนรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่ชูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดนอนรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นผ้าซาตินค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะลื่นๆค่ะ รุ่นนี้ออกแบบมาคล้ายๆกับสไตล์ของคนจีนนะคะ ด้านบนของเขาจะเป็นสายเดี่ยวคล้องคอค่ะ ตัวเสื้อของเขาจะผูกหลังนะคะ จะมีเว้าตรงนี้เพื่อเพิ่มความเซ็กซี่ให้กับคนใส่ค่ะ จะมีลายปลาทองอยู่รอบๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงกลางจะเป็นผ้าสีพื้นค่ะ จีสติงของเขาเป็นแบบผูกเอวค่ะ ตัวสามเหลี่ยมด้านหน้าจะเป็นผ้าสีพื้น ผ้าซาตินเช่นเดียวกับด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ชูให้ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเขาค่ะ รุ่นนี้เหมาะกับเพื่อนๆที่มีไซส์เล็กนะคะ รอบอกจะไม่เกิน 32 นิ้ว เอวจะไม่เกิน 30 นิ้วค่ะ 1 ชุดจะได้ 2 ชิ้น ได้เสื้อบวกจีสติงค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 2 สี สีแรกที่หุ่นใส่อยู่ สีแดงค่ะ สีต่อไปนะคะ สีดำค่ะ สีดำค่ะ จะมีสีแดงกับสีดำค่ะ ทุกครั้งเวลาเพื่อนๆสนใจ หรือว่าจะซื้อชุดนอน อย่าลืมสอบถามขนาดไซส์กับคนขายทุกครั้งนะคะ วันนี้พี่ชูขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ